สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by Jerhigh กับจันจีแล้วก็คุณกิร์สเฮอร์โม ซึ่งวันนี้นะคะจันจิอยู่ที่นี่เลยค่ะ เชิญบัตเตอรี่นะคะ แถวร่มเกล้าเป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มาที่นี่มาทานอาหารแล้วก็มาถ่ายรูปได้นะเก๋มากๆค่ะ อาหารของเขานะคะจะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเบเกอรี่และก็เครื่องดื่มครบครันเลยนะคะ นอกจากจะมาถ่ายรูปที่นี่ยังมาทานอาหารแปลว่าอิ่มหนำสำราญนะคะ ซึ่งจันจิก็ขอเริ่มต้นรายการโดยการทานอาหารให้คุณผู้ชมที่ดูกันดีกว่าค่ะ และอาหารที่จันจิได้ทานในวันนี้นะคะ ก็เป็นสเต็กปลากระพงนะคะ พร้อมซอสคาเฟ่เดอปารีสนะคะ แล้วก็นี่นะคะ สลัดอกเป็ดซอสส้มนั่นเองค่ะ เบเกอรี่นะคะก็จะเป็นครัวซองอัลมอนด์นะคะ ครัวซองช็อกโกแลตลาวานะคะ ครัวซองเลมอน ส่วนเครื่องดื่มนะคะที่มาเสิร์ฟในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Raspberry Tonic Coffee นะคะ แบบนี้เลยใครที่ไม่ชอบทานนมชอบทานแบบสดชื่นสดชื่น แนะนำแก้วนี้นะคะ แล้วก็คอนมแบบจันจิ dirty เท่านั้นทานเลยนะคะ อาหารที่นี่รสชาติดีมากๆจันจิทานหมดเกลี้ยงเลยนะคะ พร้อมจะทานของหวานต่อด้วย เอ๊ะ พี่ๆทีมงานยังไม่ได้ทานกันเลยไม่ใช่หรอคะ หิวไหมคะเนี่ย หิวค่ะ โอเค หิวต่อไป <laughs> ล้อเล่น เดี๋ยวมื้อนี้จันจิเลี้ยงเองค่ะ อยากสั่งอะไรสั่งเลยเพราะที่นี่อร่อยทุกอย่างค่ะ จริงๆเสียค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจันจิได้เลขเด็ดมาค่ะ ไม่ได้ได้จากอาจารย์ที่ไหนเลยค่ะ แต่จันจิได้จากสัตว์เลี้ยงนำโชคทั้ง 3 บ้านเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเลขเด็ดนะคะ ต้องพูดถึงแฮชแท็กนี้เลยค่ะ เลขเด็ดจารย์ก๊วย เขามีเพจของเขาด้วยนะคะ ชื่อว่าจารย์ก๊วยกิงโกะนะคะ เขาเป็นกระต่ายสีน้ำตาลน่ารักมากๆ แล้วเขาให้เลขเด็ด ไปดูความน่ารักของอาจารย์ก๊วยกับเพจจารย์ก๊วยกิงโกะค่ะ ในช่วงเพจอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
ชื่อก๊อฟนะคะ เป็นแอดมินเพจจารย์ก๊วยกิงโกะค่ะ แล้วก็นี่คือจารย์ก๊วยกิงโกะค่ะ เจ้าของเพจตัวจริงค่ะ ก๊วยเป็นกระต่ายพันธุ์มินิเร็กซ์นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงอายุ 5 ขวบค่ะ ที่มาเป็นจารย์ก๊วยก็คือให้เขาจับเลขอะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาจะมีเนี่ยถาดขนมของเขา เวลาเขาจะกินอะเขาจะต้องเปิดฝาออกก่อนคาบออกมาวางไว้ข้างๆ ทีนี้เราก็เห็นเขาคาบออกมาได้ เราก็เลยลองให้เขาเอาตัวเลขมาให้เขาลองคาบดูปรากฏเขาคาบได้อะค่ะ จากนั้นก็เลยจัดเลย3ตัว แล้วก็โพสต์ลงเฟซ นอกจากคาบเลขได้นะคะ ก็มีสอนให้เขากระโดดลอดห่วง คนก็สนใจก็เลยเข้ามาขอเลขอะไรอย่างงี้บ้างก็เรียกเขาว่าจารย์ก๊วยกัน หลักๆก็จะใช้เป็นขนมเป็นทรีตล่อเขาอะค่ะ ก๊วยนี้เขาจะเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างความจำดีนะคะ ก็จะจำได้ว่าเวลาเขาทำอะไรสอนอะไรแล้วเขาได้ขนมเขาก็จะทำซ้ำๆอ่ะกดไหมลูกกดไหมลูก พร้อมยังพร้อมแล้วเนาะพร้อม ก๊วยพร้อมแล้วโอเคค่ะต่อไปเราจะมาให้ก๊วยทำภารกิจจับเลขนะคะ3ตัวดูซิว่าน้องจะจับเลขอะไรค่ะ อ่ะประจำที่ ได้ไหมคะ จะให้น้องเขาเอาเลขทีละตัวใส่ผ้ากล้วยลูกไม่ขอร้อง อ่านเออ โอ้โอ้โอ้ กล้วยกล้วย กล้วย3เลขเองลูก3เลขเองนะ โอ้ กล้วยลูกมันไม่ใช่แล้วนะปกติก็ไม่ต้องคุยนะปกติก็จับให้เลยแต่สงสัยกินขนมไปเยอะแล้ว นะไหนไหนลองก่อน test กล้วยลูก ไม่ได้นะ <laughs> โอ้ยนี่ลูกลูกลูกวันนี้อาจจะคนเยอะค่ะน้องเลยน้อยๆกลัวคนนิดนึง
หัวใจสวรรค์ท่านมายัง หัวใจสวรรค์เนี่ยท่านมายัง ท่านมายัง
โอ้ยสงสัยวันนี้วันพระเลยไม่ยอมจับทีมงานน่าจะมาผิดวันนะคะเลิกยังไม่ได้ ดีใจที่เพจเล็กๆของเราสามารถสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้ทุกคนได้นะคะขอบคุณค่ะ
น่านับถือจริงๆอาจารย์ก๊วย กิงโกะถ้าพูดถึงกระต่ายแล้ว ก็ต้องมีเต่าใช่ไหมคะนี่เลยค่ะจันจิมีเต่าที่เป็นคลิปไวรัลสุดๆเลยที่เขาสามารถเปิดประตูได้เองมันน่ามหัศจรรย์จริงๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอเต่าซูกาต้าทั้งสองตัวนะคะกับเจ้าปลาวาฬกับฉลามของคุณลูกน้ำสกาวรัตน์หรือว่าลูกน้ำ The Face ซีซั่น2กันค่ะในช่วงคู่หูคนดัง
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกน้ำค่ะ สกาวรัตน์คุยทองค่ะ เป็นนางแบบค่ะ ก็เดินแบบถ่ายแบบทั่วๆไปค่ะ เคยประกวดThe Face Thailand Season 2 ค่ะ ทีมพี่คริสค่ะ เป็นเต่าค่ะ เป็นเต่าชื่อฉลามกับปลาวาฬค่ะ เป็นเต่าพันธุ์สุคาต้า 2 ตัวนี้คือจะ4 ขวบและเป็นเพศผู้ทั้งคู่เลยค่ะ ที่ได้น้อง2ตัวนี้มาก็คือเราพยายามหาสัตว์เลี้ยงที่เราคิดว่าจะช่วยบำบัดจิตใจเราได้ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยรักสัตว์เป็นคนขี้กลัวกลัวสัตว์มากทุกชนิดบนโลก มองไปมองมาก็คือหาเต่าบกเนี่ยแหละ เต่าบกน่าจะเป็นอะไรที่ไม่วุ่นวายมาก ก็คือเอาเขามาตั้งแต่เขายังเพิ่งออกจากไข่เลยประมาณไซส์เล็กกว่าลูกปิงปองอะค่ะ ความคิดตอนแรกก่อนที่จะเลี้ยงคือเต่าอะเต่าก็คือเต่า เต่าต้องเดินช้าๆ เต่าต้องแบบกินแค่ผักอะไรอย่างเงี้ยคงไม่สร้างความวุ่นวายหรอก ความเป็นจริงคือเราเจอกับความแสบความดื้อสารพัดที่เราจะต้องรับมือในแต่ละวัน เพราะว่าปลาวาฬเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบโชว์พละกำลัง บางทีเราปักไฟสนามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้นไม้ต้นเล็กๆต้นอ่อนที่เรากำลังจะแบบจะสร้างให้เป็นแนวรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินลาบหมด เขาตั้งใจเลยนะที่จะเดินเหยียบเดินย่ำเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเพื่อให้ต้นไม้อะมันลาบเป็นหน้ากลองอยู่ใต้กระดองเขาแค่นั้นเอง ล่าสุดนี่เลยเดี๋ยวให้ดูโชว์อันนี้คือบอนสีเราได้มาวันแรกวันเดียว แล้วก็เนี่ยใบก็คืออย่างเงี้ย <laughs> เป็นรอยฟัน แทะไปแล้วคือโอ้โหแบบเจ็บใจแม่มากเลย เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยคือวันที่เขาเปิดประตูรั้วหนีออกจากบ้านก็คือเป็นในคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นใน TikTok อะค่ะเราก็เข้าใจว่าอ๋อลมแหละลมแรงวันนี้ลมแรงอ๋อพายุจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็โทษฟ้าโทษฝนปรากฏว่าเราเปิดกล้องวงจรปิดเราเห็นเขาเนี่ยแหละไปเปิดเป็นคนเปิดประตูเองเคยเดินออกไปไกลสุดคือหน้าหมู่บ้านพี่รปภ.เขาก็อุ้มมาเก็บให้ใช่เต่าบ้านคุณหรือเปล่าครับแล้วเขาก็ยื่นมาส่งเราใช่ค่ะ ก็รับกลับมาแล้วเราก็ดุเขาแล้วนะว่าแบบเฮ้ยไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วนะคือหลังจากนั้นคือต้องล็อกประตูค่ะคล้องกุญแจซึ่งขนาดว่าคล้องแล้วนะไม่ใช่ว่าเขาจะยอมนะคะดันยิ่งดันแบบเขายิ่งรู้ว่าเอ้าทำไมครั้งนี้ไม่ออกล่ะเคยมีวันหนึ่งที่ประตูมันหลุดรางมันตกรางไปเลยเราก็แบบเอ๊ะทำไมประตูมันตกรางก็ไม่คิดอีกว่าจะเป็นเขาอ่ะเราก็ไปดูกล้องวงจรปิดอ๋อซึ่งก็เขาเนี่ยแหละเหมือนดันแล้วก็แบบ อย่างตอนนี้ เนี่ยจะออกอย่างเงี้ยดันละดันละ อันนี้จุดเกิดเหตุค่ะเนี่ยมันเปิดได้ซึ่งประตูมันมีน้ำหนักนะบางคนบอกว่าประตูเหล็กแล้วแบบคงเบาใช่ไหมลมพัดจะเปิดได้เป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก็หนักนะเราเอารถออกจากโรงรถอย่างเงี้ยเราก็เลื่อนราวตากผ้าเข้ามา ราวตากผ้าคือหมุนรอบทิศหมุนรอบบ้านตลอดเวลา คือพอเราได้เห็นว่าอ๋อไอตัวแสบเนี่ยแหละเป็นตัวดันประจำเลยชอบเลื่อนราวตากผ้าแบบผ้าแบบไม่โดนแดดหรอแม่ <laughs> ผมช่วย เล็กๆตั้งแต่เล็กๆเลยเขาโตมากับใบหม่อนชอบกินใบหม่อนมากแต่พอเริ่มโตมาอย่างเงี้ยเราก็มีให้ผักบุ้งให้กวางตุ้งหรือว่าแตงกวาเน้นความกรอบเน้นความสดเพราะว่า2ตัวนี้เขาจะหยิ่งถ้าเกิดว่าผักมันเหี่ยวโดนแดดมากๆเขาก็จะหยิ่งใส่แล้วเชิดไม่กิน คือคิดเหมือนเป็นลูกคนนึงอะตื่นเช้ามาแบบปลาวาฬออกมากินข้าวตัวสกปรกเลอะเทอะแบบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างแบบเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษแล้วก็ความแสบเขาแบบบางทีเราเคยคิดเหมือนกันนะว่าขายดีไหมอะรู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วพอวีรกรรมมันหนักขึ้นเรื่อยๆรู้สึกแบบทำลายข้าวของบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็เหงาอยู่ดีเหมือนก็ตอนนี้ก็คือขาดเขาไม่ได้แล้วก็คิดว่าก็จะเลี้ยงเขาจนเขาโตแล้วคิดว่าถ้าเรามีลูกเราก็จะปลูกฝังลูกเราให้รักเขาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะลองมาลุ้นกันค่ะว่าเขาจะเลือกกินจานไหนจะได้เลขไหนมาดูกันดีกว่าค่ะ เลขอะไรลูกเลขอะไร แม่ก็ลุ้น ปลาวาฬ ปลาวาฬกินเบอร์3ปลาวาฬกินเบอร์3ฉลามกินเบอร์5โอเคงวดนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะคะแล้วก็อยากติดตามน้องยังไงน้ำจะมีการอัปโหลดคลิปหรือวีรกรรมแสบๆอะไรของทั้งสองคนลงอยู่แล้วอะค่ะก็ติดตามได้ใน TikTok ลูกน้ำ .scout นะคะหรือว่าทาง Instagram ค่ะลูกน้ำ _scout ค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จินจิจะปังหรือเปล่าจินจิเชื่อว่าปังแน่นอน โอเคค่ะ เดี๋ยวจินจิจะพาไปเจอกับอีกสัตว์เลี้ยงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเจ้าเป็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเป็นขวัญใจโรงเรียนสอนดนตรีแห่งหนึ่ง เป็นพนักงานต้อนรับที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ และเขาก็ฉลาดแสนรู้มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าเป็ดเชลโลนั่นเองค่ะ ในช่วง Pet Influencer ค่ะ
ขอบคุณเด็กๆนะคะ ขอบคุณนะคะเชลโลที่มาเป็นนักร้องนะคะ ขอบใจนะ โอเค เชลโลเนี่ยเป็นของขวัญวันเด็กเมื่อปี 64 ให้กับลูกสาว2คนที่ขอเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว แต่เรายังไม่มีโอกาสที่จะให้นะคะ ก็พอตัดสินใจว่าจะให้เป็นของขวัญวันเด็กเนี่ยก็เป็นวาระที่สมควรจะได้นะคะ เอามาเลี้ยงแก้เหงาในช่วงโควิด และตอนซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพศผู้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาออกไข่ ตอนนี้ก็150กว่าฟองแล้วค่ะ ชื่อน้องไวโอลินค่ะ เป็นไก่ซิลกี้ ลูกสาวคนเล็กอยากได้ ตัวนี้เนี่ย ชอบเอาปากไปจิ้ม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 สัญชาตญาณของเขา ตัวนี้อยู่นิ่งๆ แต่ปากเขาแหลม มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตัวนี้ก็มาจิ้มจิ้ม ตัวนี้ด้วยปากแหลมเนี่ยจิกปึ๊กทีเดียวตั้งแต่นั้นตัวนี้ไม่ทำอีกเลย ก็ร้องปากเลยนะคะ วันนั้นร้องดังมากเลย เราซื้อมาตอนที่อายุ7วันเขาก็คงลืมไปแล้วแหละว่าเขามีเพื่อนญาติพี่น้องเป็นแบบไหนแล้วเขาก็มาอยู่กับเราก็เลยเห็นเราไปไหนเรากินอะไรก็กินเหมือนกันทุกอย่างขนมจีนบะหมี่ส้มตำผลไม้อะไรกินหมด เวลาเราจะออกไปไหนเราจะทำกิจกรรมอะไรเราก็ต้องแก้มแดงปากแดงไม่แดงไม่ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปวัดโอ้ยน้องทำไมแก้มแดงแต่งตัวมาทำบุญค่ะจนวันหนึ่งก็ไปเห็นเสื้อผ้าน้องหมา ก็เลยเชลโลลองใส่ดูซิเป็นไงบ้างเขาก็ดูเหมือนกับว่าเขาสนใจที่จะใส่ ก็เลยถามเขาว่าเอาจริงปะเขาก็อับเราพออย่างนั้นเราก็ปฏิเสธร้านค้าไม่ได้ก็เลยได้ซื้อกลับมา ตรงนี้เดี๋ยวเชลโลต้องมาเรียนร้องเพลงกับพี่ๆเขานะคะประมาณ 4 โมงเย็นเนาะเด็กจะมากันเยอะๆแล้วก็จะต้องมาเรียนร้องเพลงด้วยกัน โดมีฟาซอ โดมีฟาซอ โดมีฟาซอมีโดมีเร มีเรโดโดมีซอซอซอฟา เขาก็จะรู้ว่านี่คือที่ของเขาพอเขามาเขาก็จะมาเหยียบตรงนี้ ทักทายเชลโลนิดนึง สวัสดีค่ะโอเค น่ารักน่ารักเชลโลก็ทำหัวด้วยเห็นไหมคะเขาก็เรียนรู้กันอย่างสนุกสนาน เชลโลจะมาเล่นภารกิจตัวเลขกันนะคะเชลโลเรามาทำภารกิจเล่นตัวเลขกันนะอ้าวพี่ใบเฟิร์นเล่น มีอยู่3ตัวใช่ไหมที่กระดิกปากให้ใช่ไหมตัวไหนนะ
มี1
1 4 3โชคดีทุกคนนะคะค่ะโอเค1
4
4 3เหรอลูก โรงเรียนรามอินทราการดนตรีอัจฉริยะสร้างได้สอนเปียโนไวโอลิน เพราะมุ่งเน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีแค่3บ้านเท่านั้นนะคะไม่ใช่มีแค่กระต่ายเต่าหรือว่าเป็ดนะคะ มีสุนัขด้วยนั่นก็คือบ้านกีซือโมโม นี่เดี๋ยวเราจะมาทายเลขเด็ดกันนะคะโดยจันจิก็จะวางขนมและอาหารผลิตภัณฑ์จาก Jerhigh นะคะ Meat as Meal เอย Jerhigh Stick เอยและก็ฮอทดอกบาร์เอยเดี๋ยวให้กิสโมนะคะกินอาหารในจานนะคะแล้วก็มาทายกันว่าจะได้เลขไหนท่านอาจารย์กิส ขอ3เลขก็พอ1 2 3ไป ท่านหิวท่านอดอยากมาจากไหน ท่าน เดอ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  8เดอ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  มันตะกะหรือมันให้เลขเด็ด และท่านกิสโมก็ให้เลขเด็ดเรานั่นก็คือ0 8 2และ Pet Lover by Jerhigh นะคะก็มีเกมมาให้คุณผู้ชมร่วมสนุกกันนะคะในแฟนเพจ Facebook Pet Lover by Jerhigh ค่ะไปตอบคำถามกันนะคะว่าสัตว์เลี้ยงบ้านไหนให้เลขเด็ด ตรงหรือใกล้เคียงกับลอตเตอรี่งวดนี้มากที่สุดใครตอบถูกหรือใกล้เคียงนะคะเดี๋ยวทางทีมงานจะสุ่มนะคะแล้วก็แจกรางวัลกันค่ะ เดี๋ยวทายกันนะคะมี4บ้านนะคะให้คุณได้เลือกระหว่างคุณเต่าคุณกระต่ายคุณเป็ดและคุณสุนัขเลือกนะคะไปตอบคำถามร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะแล้วมาร่วมลุ้นผลิตภัณฑ์จาก Jerhigh กันด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh กับเจนจิแล้วก็กิสโมฝากติดตามทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะแฟนเพจ Facebook Instagram นะคะ YouTube กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ดูย้อนหลังในช่วงว่างๆระหว่างวันระหว่างเวลาก่อนนอนดูได้เลยนะคะ Pet Lover by Jerhigh ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะเชิญแบตเตอรี่นะคะที่ให้จันจิและกิสโมมาถ่ายรูปนะคะและให้จันจิได้ทานอาหารอร่อยๆนะคะมากันเยอะๆได้นะคะวันนี้จันจิและกิสโมขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ที่นี่นะคะโอกาเนเพชรโฮมสโตร์สาขาราชพฤกษ์ค่ะ
สำหรับ pet shop ที่นี่นะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามโฮมโปรใกล้กับแยกจุดตัดถนนชัยพฤกษ์ภายในกว้างขวางของเยอะ และมีการจัดเป็นระเบียบ ง่ายต่อการหาสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงของคุณค่ะ
โอกาเนะสาขาราชพฤกษ์เราเปิดมานานแล้วนะคะ ประมาณ 7 ปีแล้ว แต่เราเพิ่งจะปรับปรุงและ renovate ใหม่นะคะ ในแบบที่เป็นแบบ store ที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ครบวงจรมากขึ้น พยายามให้แบบรองรับความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดค่ะ
เป็นสมาชิกของเขาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ของเขาก็เยอะดีก็เลยชอบมาที่นี่
บางร้านมันไม่มีส่วนใหญ่มาที่นี่มันจะมีครบหมดทุกอย่าง
ของเยอะดีอะค่ะ
จัดระเบียบหาง่าย ที่มันโปร่งอะไร
บ่อยอยู่ครับก็ทุกครั้งที่ซื้อของก็มาที่นี่
ในช็อปของเราเองนะคะ เราก็จะมีครบทุกสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะ รวมไปถึงยากลุ่มยาอาหารยาศูนย์รักษานะคะ แล้วก็มีคุณหมอสัตวแพทย์คอยให้คำแนะนำในเรื่องของโภชนาการการรักษาพื้นฐานทั่วไป
นอกจากสถานที่กว้างขวางและมีสินค้าที่ครบครันแล้ว อีกหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็จะเป็นบรรดา PR ของร้านกับน้องแมวเหล่านี้ค่ะ
ถ้าสาขาราชพฤกษ์เองจะมีน้องแมวทั้งหมด 4 ตัว อันนี้คือน้องเป่าตังค่ะ น้องเป่าตังเป็น Scottish Fold นะคะ เขาชอบอยู่ที่ประจำค่ะ นี่ที่ประจำที่นอน <laughs> ชอบแอบซ่อน ตอนนี้น้องใหม่ค่ะ น้องตังทอนค่ะ เป็น British Shorthair ค่ะ อันนี้น้องแสนสองค่ะ น้องแสนสองเป็น British Shorthair เหมือนกัน อันนี้จะโลกส่วนตัวสูงนิดนึง เงินสดนอนค่ะ เงินสดเป็นเปอร์เซียค่ะ จะนอนประมาณ 23 ชั่วโมงต่อวัน <laughs> แล้วก็จะออกมาตอนเย็นๆค่ะ ออกมาเล่นแป๊บๆ แล้วเขาก็จะเข้านอนเงี้ยค่ะ เน้นนอนมาก
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีบริการออนไลน์ ส่งฟรีถึงบ้านในรัศมีไม่เกิน 10 กิโลเมตรอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าก็สามารถไลน์เข้ามาสั่งใน LINE Official ของเราได้ หรือโทรเข้ามาสั่งได้ค่ะ ทางเราก็จะมีทีมงานจัดส่งไปส่งให้ในวันถัดไป ร้านของเราจะเปิด 10 โมงนะคะ แล้วก็ปิด 3 ทุ่มค่ะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ลองเข้ามาใช้บริการก็จะมีน้องแมวทั้ง 4 ตัวคอยต้อนรับด้วยค่ะ